สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> วันนี้วันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนแต่ว่า เมื่อวานเมื่อวานก่อนพอดีไปซื้อครกมาใหม่จ้ะ ครกตัวนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆบอกว่าทำไมซื้อมาแพงจังเลย ราคามันอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเหรียญนะคะทุกคน แต่ว่ารวมภาษีรวมอะไรก็อยู่ที่ประมาณ เหลือสามเซน จะเป็นแปดสิบเหรียญ เนี่ยก็คือครกใบนี้นะคะ เนี่ยครกใบนี้ ครกใบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ใบใหญ่ๆนี่เลยเดี๋ยวสีจะวัดให้ดูนะคะเพื่อนๆว่ามันใหญ่แค่ไหนนะคะ อันนี้ อันนี้จะสีซื้อ ใบแล้วก็ใบนี้นะคะเพื่อนๆใบนี้ สีซื้ออยู่ ใบนี้ซื้ออยู่สามสิบห้าเหรียญนะคะ หลายคนบอกว่าทำไมซื้อแพงจังเลย เคยซื้อแค่สามสิบห้าเหรียญอันนี้คือใบสามสิบห้าเหรียญนะคะเพื่อนๆสามสิบห้าเหรียญนี่ตำได้อยู่ประมาณ เอ่อ ประมาณห้าอย่างมากสุดเลยนะคะก็คือห้าออเดอร์นะคะ อืมส่วนครกนี้น่าจะตำได้อยู่ประมาณสิบออเดอร์นะคะเพื่อนๆจะวัดให้ดูนะคะความสูง ขอออกก่อน ความสูง ความสูงของเขาอยู่ที่ สิบเอ็ดนะคะ อันนี้ อันนี้เป็น สิบเอ็ดนิ้วนะคะเพื่อนๆเป็นนิ้วเนาะ เกือบหนึ่งฟีตนะคะสิบเอ็ด เนี่ยสูงสิบเอ็ดแต่ถ้าเป็นครก แต่ถ้าเป็นครกนั่นอยู่ที่อยู่ที่เก้านะคะ ถ้าเป็นครกใบละสามสิบห้าเนี่ยอยู่ที่เก้าแล้วก็รอบ รอบรอบเนี้ยนะคะ รอบเนี้ย <coughs> รอบก็อยู่ที่ หนึ่งฟีต หนึ่งฟีต กับสองสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสอง สิบสี่นิ้วนะคะเพื่อนๆรอบความกว้างของ ของตัวครกเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่นิ้ว <coughs> ถ้าใบละสามสิบห้าเหรียญเนี่ยตัวตัวนี้ครกใหญ่เหมือนกันค่ะตัวสีสี ครกใหญ่ตัวนี้ที่ตำงานไทยแฟร์งานอะไรเงี้ยที่ตำทุกวันนี้ รอบข้างในเขาจะอยู่แค่ที่สิบนะคะอันนี้สิบสี่นะคะอันนี้สิบ ความใหญ่มันก็เนี่ย มันต่างกันอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย ดูว่ามันต่างกันแค่ไหนเนี่ย แล้วก็ความลึกนะคะ ความลึกของครก ประมาณสิบเอ็ดนะคะ ความลึกของครกก็อยู่สิบเอ็ดถ้าเป็นตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่เก้านะคะ อือฮึ อ๋อ ลึกกับอันนี้ก็เท่าๆกัน เนี่ย สากอันนี้ ประมาณนี้ ใช้ตัวนี้ก็ได้เนี่ย เออ สากอะสากไม่ซีเรียสนะคะ แต่เขาให้สากมาอันใหญ่เลย สากตัวนี้ แต่ว่ามันใหญ่มากมันก็ มันก็เหนื่อยนะทุกคน สากอะสากไม่ไม่ ไม่ซีเรียสนะคะ ใช้อันใหญ่มากอะคือมันจะหนักตัวเอง ใช้สากตัวนี้ก็ได้ ใช้สากเล็กตำ ใช้สากเล็กตำได้ อือฮะ <coughs> ไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน ตั้งแต่ไป ตากสโนส่งของมาเนี่ยไม่ค่อยสบายเลย ใหญ่นะคะทุกคนใหญ่ แต่พอมันอยู่ในกล้องมันอยู่นี่ทำไมมันเล็กจัง บางคนบอกว่า เอ่อ มันมีตาเนี้ยมันไม่เรียบกลัวมันจะแตก แต่หินเนี้ยมันจะทนกว่านะ หินดำๆเนี้ยมันจะทนกว่าไอ้ไอ้ไอ้หินสีส้มอีกนะ แต่สีส้มนี่ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่า คือครกเนี่ยข้อสำคัญนะคะ ในการรักษาครกนี่นะทุกคน เวลาตำเนี่ยคุณต้องละคุณต้อง อย่าให้น้ำเนี่ยมันแช่ไปในครกนาน มันจะรักษาครกนะคะ เพราะว่าครกเนี่ยมันจะใช้ เป็นจะใช้หินใช่ไหมดินนี่แหละ ดินที่มันมาปั้นแล้วก็ มันมา เออมาเผาอีกทีนึงเนี่ยแต่ดินเนาะถ้ามันโดนน้ำนานๆมันโดนอะไรเงี้ยมันเป็นดินเหนียวๆเนาะ มันก็จะแบบ มันก็จะยุ่ยอะพูดง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเวลารักษาครกให้มันดีๆก็คือใช้แล้วอ่ะ ก็ ล้างแล้วก็คว่ำไว้ให้มันแห้งนะคะ ทุกคนอย่าให้น้ำมันมาอยู่ในครกเนี่ยนาน แต่ว่าเวลาเราไปขายเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเราใช้งานอยู่ตลอด มันใช้งานอยู่ทั้งวัน แต่ก็ลองดูค่ะว่า ยังไง ศอกหนึ่งเลยนะทุกคน เออ อันนี้ไม่ถึงศอกนะ หมายถึงนิ้วเนี่ยนะ จากนิ้วเนี่ยนะ จากนิ้วเนี่ยมาถึงข้อศอกเลยนะทุกคน ความความกว้างของครกอะ ใหญ่ค่ะ ใหญ่ ใหญ่จริงหนักด้วย ก็ลองดูว่าจะใช้ได้ทนนานไหม ก็ส้มตำที่นี่นะคะ ที่อเมริกาเนี่ยขายอยู่ประมาณครกหนึ่ง ถ้าแค่มะละกอแล้วก็ปูแล้วก็ปลาร้านะคะ ครกหนึ่งตกอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่าฮะ ซื้อครกใบนี้มาแปดสิบเหรียญใช่ไหมครกขายครกละสิบ ขายไป สิบครก ก็ได้ค่าครกคืนเนาะแปดครกได้ค่าครกคืนแต่ยังไม่ได้รวมมะละกอไม่ได้รวมกล่องอะไรนู่นนี่นั่น เราก็ขายอยู่ประมาณยี่สิบครกเนาะจะได้ทุนคืน <laughs> ทุนค่าเนี่ยคืนรวมมะละกอรวมค่าครกค่าอะไรเงี้ยเออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน คือไปเจอตั้งแต่อยู่อเมริกามาเนี่ย เจอใบนี้แหละใหญ่สุดมีครกอยู่หลายใบนะคะมี <coughs> มีมี เป็นคนบ้าครกมีอยู่แล้วก็ยังไปซื้ออีก แต่เวลาตำจริงๆอ่ะลูกค้าเนาะลูกค้าให้ ให้ตำ เอ่อ รสชาติแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าเราจะ เลือกตำรวมๆ คนที่เผ็ดน้อยอ่ะเราก็จะตักไปก่อน บอกเผ็ดมากๆเราก็จะใส่พริกเพิ่มเพราะว่าเวลาตำงานใหญ่ๆนี้เราปั่นพริกไปแล้วนะคะทุกคนเราไม่ได้มานั่งโขลกพริกนะคะเวลาไปตำขายอ่ะ ถ้างานใหญ่ๆงานที่แบบลูกค้าเยอะๆก็คิดว่า ดีกว่าไปซื้ออย่างอื่นอ่ะจะสีว่านะชอบ ซื้ออะไรที่เราชอบเรามีความสุขเราก็บอกแฟนว่าอย่าอย่าบ่นนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบ <laughs> มันมีหลายคนทักเข้ามาว่า เราเอาไปโพสใน Facebook นะแล้วมีหลายคนทักเข้ามาว่า เอ๊ะพี่ซื้อแค่ราคานี้เอง เราก็เออไม่ยอมเนาะเดี๋ยวเราเอามาให้ดูว่ามันราคานี้จริงไหม ไม่จริงนะคะทุกคนมันคนละไซส์ค่ะเพราะดิฉันเนี่ยเป็นคน ซื้อของเป็นคนที่อยู่กับตลาดเอเชียมา สิบกว่าปีแล้วนะคะราคาของเข้ามาเท่าไหร่ตลาดเอเชียที่ไหนขายเท่าไหร่ดิฉันนี่จะรู้กว่าคนอื่นเลย เพราะฉะนั้น ร้านไหนขายเกินราคาร้านไหนขายถ้าในโซนนิวเจอร์ซีย์กับ พี เอ เนี่ยนะคะรู้ค่ะ อันไหนราคามัน เกินอันไหนตรงไหนถูกค่อนข้างรู้นะเพราะว่า จุดเวลาไปส่งของอะดิฉันไปส่งของอะดิฉันยังไม่กลับนะคะดิฉันชอบเดินไปดูนู่นนี่นั่นไปดูราคาเตาไปดูพวกครกไปดูพวกจานชามอุปกรณ์เครื่องใช้พวกหม้อแหกแต่กระโปรงนี่ค่อย ไปดูมาหมดราคาร้านไหนดีร้านร้านไหนโอเคแต่อันเนี้ยเพิ่งเคยเห็นนะไซส์เนี้ยเพิ่งเคยเห็นเจ็ดสิบห้าเหรียญเนี่ย เจ็ดสิบห้าแปดสิบเหรียญนี่เพิ่งเคยเห็นเพราะว่า ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ยังไม่เคยเจอ แต่ใบเล็กๆตลักแจ๊กเล็กนี่นะเจอมาบ่อยแล้วเห็นเห็นมาบ่อยแล้ว แต่ราคามันก็ขึ้นมาสูงจริงๆแหละถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย สมัยนู้นอ่ะ มันก็ไม่มีเนาะไซส์นี้มันไม่มี แต่ถ้ามีมันก็น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบเหรียญนะ คิดว่านะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโจสีซื้อใบนี้นะคะทุกคนซื้อใหม่ๆเลยเมื่อก่อนอะ แค่ยี่สิบเอ็ดเหรียญนะคะแต่ตอนนี้เขาขายอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดเหรียญนะคะสามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดเหรียญ ใบใหญ่ๆเงี้ย บางร้านก็ขาย สี่สิบเก้า เหรียญแหละ อืม แพง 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 แพงมาก พวกเนี้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันขนส่งมาจากเมืองไทย แล้วทีเนี้ย การขนส่งอ่ะ มันรักษายาก มันมีโอกาสเสี่ยง ถ้าสมมุติว่าเขาส่งมาร้อยใบเนี่ย มันจะเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ใบอะไรเงี้ย เขาก็ขาดทุนไปแล้ว เขาก็มาบวกกำไรเพิ่มอย่างเงี้ยแหละค่ะเพื่อนๆ ค้าขายเนาะ ไม่ว่ากัน ก็เนี่ยแหละค่ะ เอามาให้ดู เอา เอาครกมาให้ดู มาอวดครกวันนี้ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาไป อ่า เปิดฤดูกาล เดี๋ยวจะไปลองขายดูนะคะ ว่าจะได้ทุนคืนไหม <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ